หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ได้รับมอบภารกิจ ในการป้องกันประเทศ ด้านจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด ซึ่งเป็นเขตติดต่อชายแดน ที่มีพื้นที่ติดต่อกับประเทศกัมพูชา ประมาณปีพุทธศักราช 2554 ได้เกิดกรณีขัดแย้งเส้นเขตแดน บริเวณพื้นที่ปราสาทพระวิหาร ในขณะนั้น หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ได้มีการจัดกำลัง ป้องกันอธิปไตย ในพื้นที่ตามแนวชายแดน จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด ภายหลังจากเหตุการณ์ปะทะ กรณีเหตุขัดแย้งในครั้งนั้น ส่งผลให้กระทรวงกลาโหมกัมพูชา ได้ตัดสินใจ จัดหาเฮลิคอปเตอร์ G9 เข้าประจำการ ในกองทัพ จำนวน 12 ลำ โดยการสนับสนุน จากประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธ สำหรับโจมตีภาคพื้น เพื่อเสริมเขี้ยวเล็บ และขีดความสามารถ ของการปฏิบัติการทางทหาร จากการที่อากาศยาน ได้พัฒนาขีดความสามารถ ด้านความเร็วที่มากขึ้น ตามลำดับ จึงมีผลให้การยิงให้ถูกเป้าหมายนั้น ก็ทำได้ยากขึ้นตามไปด้วย วิวัฒนาการของการพัฒนา ระบบปืนต่อสู้อากาศยาน เมื่อสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพบกสหรัฐ เริ่มตระหนักถึงปืนสำหรับต่อสู้อากาศยานในอนาคต ด้วยการเพิ่มอัตราการยิง ของปืนต่อสู้อากาศยานขึ้น แต่ปืนที่มีลำกล้อง มีข้อจำกัด ในการป้อนกระสุน จึงเป็นที่มาของโครงการวันแคน ซึ่งเป็นโครงการวิจัย และพัฒนาปืนกล 6 ลำกล้อง ที่ทำงานด้วยระบบไฟฟ้า มีอัตราการยิง หลายพันนัดต่อนาที และมีความเชื่อถือได้สูง กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน มีภารกิจสำคัญคือ การป้องกันภัยทางอากาศเฉพาะตำบลที่ ต่ออากาศยานที่บินต่ำ ให้แก่ที่ตั้งต่างๆ ของกองพลนาวิกโยธิน และสนับสนุน ยิงเป้าหมายทาง ให้กับหน่วยทหารราบ โดยมีอาวุธประจำหน่วยที่สำคัญคือ ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน 40/60 มิลลิเมตร M1 แบบ 93 แท่นเดี่ยวโฟฟอร์ด ซึ่งอาวุธดังกล่าว ได้เข้าประจำการ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2478 ปัจจุบัน อยู่ในสภาพทรุดโทรม มีสมรรถนะ ในการป้องกันภัยทางอากาศลดลง เมื่อเทียบกับ การพัฒนาของอากาศยานในปัจจุบัน และมีข้อจำกัด เนื่องจากเป็นอาวุธปืนแบบลากจูง จึงต้องใช้รถลากจูงขนาดใหญ่ ทำให้ขาดความคล่องตัว ในการเข้าปฏิบัติการในพื้นที่ และไม่สามารถเคลื่อนที่สนับสนุนทหารราบอย่างใกล้ชิดได้ ใช้เวลาในการตั้งยิงนาน อีกทั้ง ไม่มีเกราะกำบังให้กับคนประจำปืน ซึ่งเป็นความเสี่ยง ในการอยู่รอดในสนามรบ
โอ้ยมึงเพลินนะดิเพลินนะดิ
เนื่องจากปืนเหล่านี้ เป็นอาวุธตั้งยิงประจำที่ และต้องอยู่ในระยะยิง ของอาวุธปืนเล็ก ของทหารราบฝ่ายตรงข้าม
เซฟไว้โอเค ระยะถอยปกติ
ในยุคที่อากาศยานมีความเร็วต่ำ ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน ขนาด 40 มิลลิเมตร สามารถที่จะต่อกร กับอากาศยาน ที่รุกล้ำน่านฟ้า ให้รู้จักพิษสง หรือล้มเลิกความตั้งใจ ที่จะโจมตีทางอากาศ ต่อที่ตั้งหน่วยของฝ่ายเรา เมื่อการพัฒนาอากาศยาน ทั้งขีดความสามารถ และความเร็ว มีการพัฒนาสูงขึ้นอย่างมาก รวมทั้ง ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน ที่มีความเร็วในการยิงต่ำ ใช้เวลาในการตั้งยิงมาก และการเคลื่อนย้ายเชื่องช้า ไม่สามารถตอบสนอง และต่อกรกับอากาศยาน ที่มีสมรรถนะสูงได้ จึงมีความจำเป็นต้อง คิด ต้องวางแผน เพื่อคิดค้นประดิษฐ์ ปรับปรุง หรือถ้าจำเป็น ก็ต้องจัดหาอาวุธ ที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อมาต่อสู้กับ อากาศยาน หรือป้องกันหน่วยทหารให้ปลอดภัย จากการโจมตีทางอากาศของอริราชศัตรูให้มีความเหมาะสม ปืนกล M61 วันแคน เป็นปืนกลที่มีประสิทธิภาพสูง มีใช้อย่างแพร่หลาย ทั้งติดตั้ง บนอากาศยาน เพื่อทำการยิงสู่ภาคพื้น และติดตั้งบนยานยนต์ ทั้งยานยนต์สายพาน และยานยนต์ล้อยาง เป็นอาวุธป้องกันภัยทางอากาศ และใช้เป็นอำนาจการยิง ให้หน่วยดำเนินกลยุทธ์ ในการปฏิบัติการ ทางยุทธวิธีได้เป็นอย่างดี ระบบต่อสู้อากาศยาน และสนับสนุนส่วนดำเนินกลยุทธ์ของทหารราบ ควรจะติดตั้งบนแพลตฟอร์ม ที่สามารถขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเอง เข้าไปในพื้นที่ ที่ไม่มีถนน มีระบบค้นหาเป้าหมาย และเครื่องช่วยเล็ง รวมทั้งเป็นเกราะกำบัง ให้กับพลประจำปืนด้วย โครงการพัฒนา ปืนกลวันแคน M61 A1 ขนาด 20 มิลลิเมตร ของกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน เกิดจากแนวความคิดของ นาวาโท ยุทธนาแสงมา ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานท่านปัจจุบัน ที่ต้องการอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อใช้ในหน่วย และเพื่อตอบสนองภารกิจ ของหน่วยดำเนินกลยุทธ์ ได้อย่างดีเยี่ยม โดยท่านได้เรียนปรึกษา กับผู้บังคับบัญชา นายทหารปืนใหญ่ และผู้บังคับกองพันหลายหลายท่าน ถึงความเป็นไปได้ บนพื้นฐานของความพอเพียง โดยท่านเห็นว่า ปืนกลวันแคน M61 A1 ขนาด 20 มิลลิเมตร ซึ่งมีอยู่ในกองทัพเรือ เคยเป็นอาวุธ ที่ทรงประสิทธิภาพ ติดตั้งบนอากาศยานรบ A7 คอแซร์ แต่ในปัจจุบัน มีการปลดระวาง และนำเก็บคงคลังไว้ หากนำออกมา ใส่ความคิด ใส่การเรียนรู้ จากผู้รู้ ก็สามารถที่จะพัฒนา เป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพ สามารถเพิ่มเติม หรือทดแทนอาวุธ ที่มีอยู่เดิมในหน่วย แทนการจัดหาอาวุธจากต่างประเทศ ซึ่งเป็นไปได้ยาก การพัฒนาปืนวันแคน หากประสบความสำเร็จ จะสามารถตอบสนองภารกิจ ของหน่วยได้อย่างดีเยี่ยม ในขณะที่เราขาดแคลนงบประมาณ ในการจัดหาอาวุธใหม่ๆ แต่ฝ่ายตรงข้าม กลับมีการพัฒนา ด้านอากาศยานอย่างต่อเนื่อง เป็นภัยคุกคาม ต่อประเทศชาติ และหน่วยบัญชาการ นาวิกโยธิน จากแนวความคิด และหลักเหตุผลหลายประการ จึงส่งผลให้เกิดโครงการวิจัย ระบบอาวุธอัตราจรป้องกันภัยทางอากาศขึ้น โดยพุ่งเป้า แนวคิดทั้งหมดทั้งมวล ไปที่ปืนใหญ่อากาศ M61 A1 วันแคน ขนาด 20 มิลลิเมตร ซึ่งถูกปลดประจำการจากกองทัพเรือ พร้อมเครื่องบินรบ แบบ A7 คอแซ เมื่อปีพุทธศักราช 2550 ซึ่งยังคงสภาพสมบูรณ์ โดยเก็บรักษาไว้ที่คลังสรรพวุธ ของกรมสรรพวุธทหารเรือ ซึ่งองค์ความรู้ดังกล่าวนี้ นับวันแต่จะขาดผู้ที่มีความชำนาญเฉพาะ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนชนิดนี้ เหลือเพียงหนึ่งนายเท่านั้น และใกล้ครบวาระเกษียณอายุราชการ เพื่อให้องค์ความรู้ของปืนใหญ่อากาศ M61 A1 วันแคน ยังดำรงอยู่ณ กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน กรมทหารปืนใหญ่ กองพลนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง
พร้อม
สืบทอดอยู่คู่ กองทัพเรือต่อไป